นี่คือทางกลับบ้านที่ผมใช้ทุกวัน
แต่คืนนี้มันเงียบเกินไป ไฟถนนบางดวงไม่ติด เหมือนความมืดตั้งใจเว้นช่วงให้ผมขี่ผ่านมันทีละจุด
ผู้ใหญ่เคยเตือนว่า อย่ากลับดึกทางนี้
และอย่าทักใครก่อนถึงบ้าน ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง
พี่ ไปทางนี้ไหม
แค่หน้าปากซอย
ได้ครับ ขึ้นมาเลย เธอขอไปด้วย
แค่หน้าปากซอย
เห็นมาก
ผมมองกระจกหลัง
แต่เงา มีแค่ผมคนเดียว
ผมหันกลับไปดูตรงนั้น ว่างเปล่า
หายไป
ถนนเริ่มแคบลง
ยังเหลือทางอีกไกล
สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นกล้วย ใบไหวทั้งที่ไม่มีลม
มีเสียงเรียกชื่อผม
ดังมาจากใต้ต้นกล้วย เสียงมันยืดยาวผิดธรรมชาติ
ไม่เหมือนคน
มันสูงผิดปกติ เหมือนยืนแต่ไม่แตะพื้น
ไม่ได้ยืนบนดิน
ขาสองข้างโผล่มา แต่ตัวมันไม่โผล่มา ผมเร่งผ่านทันทีแบบไม่หันกลับไปมอง ผมขับมาจนถึงหน้าวัดเก่า เหมือนจะเป็นวัดที่ปิดมานานหลายปี แต่คืนนี้มีแสงเทียน
ไฟในโบสถ์ดับสนิท เหลือแค่เทียนที่คนวัดจุดข้างไว้ ผมยืนอยู่ตรงนี้ เหนื่อยเกินกว่าจะระวังอะไร
อีเวนหันหลัง สวดอะไรสับสน ฟังแล้วผิดเพี้ยน
กลับผิดทางแล้ว
และเมื่อผมหันกลับมาอีกที วัดทั้งวัดหายไป
เหมือนไม่เคยมีวัดตรงนั้น
ผมตัดสินใจขับต่อไป และผมเจอ
มาดำ
จ้องผมไม่กระพริบ มันไม่เห่า ผมตัดสินใจขี่ผ่าน มันลุกขึ้นวิ่งตาม เงาของมันสูงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งผมขับไวเท่าไหร่ มันยิ่ง
มันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
หมาดำหยุดตรงป่าช้าเก่า มันหันมามองผมครั้งสุดท้าย ก่อนจะหายไปในความมืด
เหมือนแค่มาส่งเลย
และผมก็ขับต่อมาจนถึงบ้าน ไฟในบ้านเปิดอยู่เหมือนมีใครรออยู่เลย
ผมมาถึงบ้าน
เงียบเกินไป ผมไม่อยู่คนเดียว
ถึงบ้านแล้วนะ
ตามมาด้วย เพราะบางที ผมอาจไม่ใช่คนที่กลับบ้าน
และถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ คอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ